สู่ช่วงที่สองของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะคุณผู้ชมยังอยู่กับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมวิทยากรรับเชิญของรายการตีฆ้องร้องป่าวของเราวันนี้โอ้โหตอนนี้ทีมงานบอกว่ามีสายมารออาจารย์มาปรึกษาอาจารย์เพียบเลย
ครับ อ้าว สาย เอาเลยรีบโทรเข้ามาเลย
ไปกันที่สายแรกของช่วงที่สองนี้เลยนะคะคุณจำปานะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดี
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อผมอยากจะถามอาจารย์ว่าผมโดนฟ้องร้องเรื่องแม่เอามรดกคืนครับ
อืมทำไมแม่เรียกทรัพย์สินคืนเหรอ
อืมค่ะ
ครับ
แม่ฟ้องใครฟ้องแม่ฟ้อง
แม่น้องเอาแม่ไปฟ้องผมครับ
อ๋อ
ทำไม จังหวัดอะไรอ่ะเนี่ย
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
โอ้ผมว่าเกิดเฉพาะที่อีสานแล้วเขาฟ้องว่าไงเขาฟ้องว่าเราประพฤติเนรคุณหรือไง
ครับเขาบอกแล้วเนรคุณของผมมันมีต้องเก้าห้าครับคือไอ้เก้าห้าแรกก็ ไอ้คือว่าเขาว่าผมที่เท่าฟ้าตีนกูกูไม่เอาของมึงหรอกแล้วอีก
อ๋อ
เออ
อีกอย่างว่าขับไล่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทีนี้จะทำไงตกลงกันได้ไหม
ก็วันเมื่อวันที่แล้วครับเมื่อวันที่แปดอ่ะ
อืม ครับ
ผมไปไกล่เกลี่ยแล้วแม่เขาไม่ยอมเขาบอกว่าจะเอาคืนอย่างเดียวครับ
เอาคืนทั้งหมดแล้วศาล
ค่ะ
ครับ
ว่าไง
ก็ต้านเขาก็ไกล่เกลี่ยแล้วเขาก็ไม่ฟังครับ
เออ
อืมค่ะ
ก็อย่างนี้นะคดีประเภทนี้ผมเจอมาสองสามคดีนะ
ค่ะ
พอไปถึงการไกล่เกลี่ยแล้วมักจะหมดหนทางนี่ที่ขอนแก่นก็มีอยู่เรื่องหนึ่งแบบเนี้ยที่ร้อยเอ็ดเนี่
ครับ
คล้ายๆกันเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ยมีเรื่องคล้ายๆกันน้องยุให้แม่ไปฟ้องเรียกคืนทีนี้พอ
ค่ะ
ครับ
ไปถึงศาลเนี่ยมันก็เกิดไอ้สภาพเขาเรียกสุญญากาศสุญญากาศตรงนี้ก็คือหมายความว่าศาลบอกไอ้คืนแม่ก็ไปเถอะมันกลายเป็นเราเนี่ยกลายเป็นคนเนรคุณในศาลเลย
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันอยู่ในสภาพอย่างเงี้ยทีนี้ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแล้วแล้วแม่อยู่กับน้องสาวใช่ไหมตอนเนี้ย
อืม
ครับครับแม่อยู่กับน้องสาวครับ
อ่าแล้วเขาจะให้เราส่งเสียเดือนเท่าไหร่เขาบอกไหม
ก็ผมก็บอกเขาเสนอไปแล้วครับว่าให้คนละเดือนละพัน
เออ
เขาก็ปีละหมื่นหมื่นสองครับเขาก็ไม่ยอม
เออ ไม่ที่เขาหาว่าเนรคุณเนี่ย
หรือไม่ก็เอาเอาแม่มาอยู่กับผมเขาก็ไม่ยอมแต่
เออ
ค่ะ
งั้นก็สู้คดีต่อไปเนี่ยจำเป็นเราบอกเราไม่ได้เนรคุณหนึ่งเราไม่ได้เนรคุณแม่จะเอาอะไรก็ให้แต่ที่ให้เรามาแล้วเราเราก็ทำมาหากินอยู่แล้ว
เพราะไอ้ที่ที่ที่อาจารย์ครับ
ครับ
ไอ้ที่ที่แม่ให้ผมแล้วเนี่ยผมเอาไปเข้าจำนองไปแล้วอ่ะ
อ๋อ ชนะอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเอาคืนแม่ก็ต้องไปถอยถอนจำนองเอาเอง
อ๋อ
ใช่ไหมคืออย่างเงี้ยเนี่ยมันมันทำ
แล้วได้แล้วก็
ก็จำนองมันติดเจ้าหนี้จำนองอยู่มันทำอะไรได้แต่มันทำอะไรไม่ได้
ครับแล้วก็มาอีกตรงที่
แล้วศาลเขาฟังแล้วเขาก็เฉยๆใช่ไหม
ครับเขาก็ยืนการอย่างเดียวถ้าไม่นั่นก็เขาก็จะ
สืบพยานไป
ขายให้
ค่ะ
ก็สืบพยานไป
ครับ
ก็สืบพยานไปหนึ่งเราไม่ได้เจเราไม่ได้เราไม่ได้จะเราไม่ได้เนรคุณเราไม่ได้ไล่อยู่กับเราก็ได้ให้เราส่งเสียก็ได้ ถ้าเราสู้คดีอย่างนี้แม่ก็แพ้ครับ
ครับ
นะ
แต่เมื่อเช้านี้ผมถามไอ้รองอัยการจังหวัดกาญนะเขาบอกว่าให้ผมอะ
เออ
ยอมแม่ไปเถอะแล้วก็ซื้อเขาไปเถอะเขาว่างี้
เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันแค่จะเป็นอย่างเงี้ยผมบอกแล้วไงถ้าถูกฟ้องกรณีนี้มันจะเกิดสุญญากาศเราจะสู้ยากมากเพราะเราจะกลายเป็นคนเนรคุณในขณะที่อยู่ในศาล
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ทั้งทั้งที่เราไม่ได้เนรคุณ
ค่ะ
แล้วแม่จะถูกน้องปั้งพี่มั่งยุเอาที่คืนผมยังแนะนำว่าผมอาจจะเห็นตรงกันข้ามกับรองอัยการจังหวัดกาญจนบุรีนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต้องพิสูจน์ต่อไปบอกแม่บอกบอกศาลผมนะไม่ได้เนรคุณผมพร้อมพิสูจน์เอาสิคดีผมชนะแล้วแม่จะเอาอะไรก็ยังเหมือนเดิมสู้
ครับ
ค่ะ
ต่อไป
แล้ว
อืม
นะ
วันวันอาจารย์ครับ
ครับ
วันที่ที่ห้าสิงหาเนี่ยเขาให้ไปอีกรอบนะครับ
ก็ไปก็ไม่เป็นไรไปก็ยืนยันก็มันยังติดจำนองอยู่แม่จะเอาทำไงเอาไปได้ผมยกให้แต่ติดจำนองแม่เอาไหม
ครับเขาอ้างว่าผมเพิ่งจะจะจำนองแล้วเพิ่งจะมาอาทิตย์เดียว
อ่าก็ไม่เป็นไรการยกให้แล้วเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เราจำนองเมื่อไหร่ก็ได้อันที่หนึ่งถ้าแม่จะเอาคืนก็ต้องติดจำนองไปก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่อยากได้ไหมล่ะ
อ๋อค่ะ
น้องมาไถ่ถอนไปสิ
ครับ
เออ
เขาก็อ้างทนายฝ่ายแม่ก็บีบอย่างเดียวว่าให้ให้รับซื้อรับซื้ออย่างเดียว
ใช่ไหม
ค่ะ
ซื้ออะไรอ่ะ
ก็เนี่ยซื้อซื้อที่เขาแบ่งให้นี่แหละ
ก็ตอนยกให้อ่ะ <coughs> ผมบอกทนายความก็อย่าไปยุ่งของเขาว่ากันไปตามหลักเกณฑ์ว่าไปตามหลักเกณฑ์อย่าไปยุไปแยงตะแคงด้วยทนายฝ่ายแม่ก็อยากให้ซื้อเพราะเขาจะได้ค่าทนายมันก็แค่นั้นแหละ
ค่ะ
แต่ความสัมพันธ์ที่
อ๋อ
อืม
ถูกต้องเนี่ยมันไม่ถูกเพราะว่าวงศาคณาญาติเวลาเราสู้คดีเราก็บอกศาลว่าท่านครับผมไม่อยากสู้คดีเพื่อให้พิสูจน์ให้เห็นว่าผมไม่ได้เนรคุณแค่นั้นพอ
ครับครับ
นะอ้าวโชคดี
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ไม่แพ้หรอกไม่แพ้หรอกครับครับอืม
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นี่มันใช่ เนี่ยเดือนนี้เจอเป็นคดีที่สองแล้ว
ค่ะ
เหมือนที่ร้อยเอ็ดเลย
คล้าย ๆ กันใช่ไหมคะอาจารย์
เหมือนกันเลย
อ๋อ
แม่ไปอยู่กับน้องสาวนะน้องยุให้แม่มาฟ้องแม่มาถึงก็ด่าได้ศาลอันนี้มึนยอมคืนให้
ค่ะ อืม ค่ะ
บางส่วน
ค่ะ
กลับมาถึงบ้านบอกเราไม่รับความเป็นธรรมผมบอกช่วยไม่ได้แล้วคุณสัญญาทำทำสัญญาปณีประนอมต่อหน้าศาลผมช่วยอะไรไม่ได้นะอ้าวสายต่อไป
ค่ะ อืมไป สายต่อไปนะคะ คุณบุญรอดนะคะ จะปรึกษาอาจารย์กับเรื่องของกฎหมายแรงงานนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ครับเชิญ
ค่ะ
ครับ
เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ฟังทางโทรศัพท์นะครับหรี่เสียง
เชิญ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ทีวีก่อน
ค่ะ ค่ะ คุณบุญรอดคะ
อ้าว
เออผมอยากทราบว่าเนี่ยไอ้อย่าง
ค่ะ รบ รบกวนปิดเสียงทีวี
อ่ะ
ฮัลโหลครับ
ก็ได้ค่ะหรือปิดทีวีไปก่อน
อ่ะ อ่ะว่ามาเลยครับว่ามา
ครับผม
ค่ะค่ะ
เลย
ก็เนี่ยอยากอยากทราบว่าในเรื่องงานนะครับเพราะว่าแฟนนะครับนี่มาสองปีกว่า
ค่ะ
แล้วมีช่วงปีใหม่เนี่ยขอให้หยุด ให้พักงานอยู่ประมาณเดือนเดือนกว่าๆนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเนี่ยเมื่อวานเนี่ย เขาก็มาให้พักงานอีก แต่คือว่าไม่มีความผิดอะไรนะครับ
พักงานเรื่องอะไรอ่ะ พักงานเรื่องอะไร
อ๋อ
ก็คือว่าเขาให้พักงานเหมือนได้ว่าจะให้เราจะให้บีบให้ออกอย่างเงี้ยเ
ทำไมถึงให้พักงาน
อ๋อ
หมือนจะไม่ยอมจ่ายอย่างเงี้ย
ไม่เขาสั่งให้พักหรือยังไง
ครับผม
แล้วเขาจ่ายเงินเดือนไหมพักงานเนี่ยเขาจ่ายเงินเดือนไหม
แต่เขา ไม่ให้เปิดทีวีเขาสั่งนะเดี๋ยวนะอาจารย์เขาสั่งนะ ตัวเขานะเจ้านายผู้หญิงอะนะ
ค่ะ
อ่า
เขาสั่งให้แฟนหนูพัก
อ่า
และแต่ว่า แฟนของเขาน่ะแฟนของเจ้านายน่ะเขาไปพูดกับลูกน้องว่าเขาให้ออก
อ่า
ครับผม
แล้วตกลงให้พักหรือให้ออก
อืม
ก็คือว่าแฟนเขาน่ะแฟนผู้ชายเขาบอกว่า ให้ออก
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงอ่ะบอกว่าบอกว่าให้พักทีเนี้ยว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมก็โทรไปนะ
อ่า
ให้แฟนผมโทรไปบอกว่า เออว่าเขาเป็นบอกว่าเนี่ยจะให้หนูออกหรือว่าจะให้หนูพักเขาก็บอกว่าจะให้พักทีนี้ผมแฟนผมบอกเขาเห็น
อ่า
เห็นว่าแฟนผู้ชายนะเขาบอกว่าให้ให้หนูออกไปพูดกับลูกน้องกันนะ
อ่า
อ๋อค่ะ
คือว่าเหมือนเหมือนเขาจะไม่ยอมจ่ายไม่ยอมอะไรแฟนก็บอกว่า
เป็นผมผมไปทำงานก่อนนะเป็นบริษัทหรืออะไร
เป็นโรงเรียนนะ
โรงเรียน
ครับผมจะขึ้นขึ้นในรูปบริษัทนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เป็นผมผมไม่หยุดอ่ะผมไป
ก็คือ
ผมจะไปทำงาน
ว่าไงนะฮะ
ถ้าเป็นผมผมจะไปทำงานเขาบอกด้วยวาจาเนี่ยผมไม่หยุดหรอกครับ
ก็นี่เขาเขาสั่งให้หยุดนะครับ
ค่ะ
เอาสั่งให้หยุดสั่งด้วยวาจาหรือสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรล่ะ
ก็เป็นด้วยวาจานะ
มันด้วยวาจาผมยังไปทำงานอยู่ก่อนแหละผมต้องไปก่อน
อืม
ก็คือไปก็เหมือนเขาไม่ให้ทำนะฮะ
หมายถึงว่า เอ่อที่
เขาไม่ให้ทำก็ต้องจ่ายค่าชดเชยดิแต่เขาจะให้ออกอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะก็คือว่าเหมือนกับว่าเขาจะให้ออกแต่ว่าเขาจะไม่ยอมจ่ายค่าชดเชยอะไรเงี้ยทีนี้ว่าผมก็บอกให้แฟนนะบอกเขาว่าจะให้ออกเปล่า ถ้าให้ออกผมก็จะไปที่ ไอ้ประกันสังคมใช่ไหมไปยื่นเรื่องของว่าทดแทนคนว่างงานอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
มันไม่ใช่คืออย่างนี้ผมเนี่ยไม่รู้ว่าให้พักหรือให้ออกกันนะเวลาเนี้ย
ค่ะ
ครับผมถ้าเกิดว่าเขา
ถ้าพักพักเรื่องอะไร
ว่าอย่างเขาให้พักเงี้ยแล้วเขา เหมือนว่าจะทำให้มันเวลามันเลยเลยไปเงี้ย
มันไม่มันทำไม่ได้ไงผมต้องบอกมันทำไม่ได้ไง
คือ
เราก็ต้องไปเพื่อให้เขาแสดงให้ชัดว่าเขาสั่งให้พักก็สั่งมา
อ๋อ
ค่ะ
เป็นลายลักษณ์อักษรจะไล่ออกก็ไล่ให้เป็นลายลักษณ์อักษรถ้าไล่ออกเราจะได้ฟ้องพนักงานแรงงานผู้ตรวจการแรงงานคือต้องชัดตรงนี้ก่อนต้องชัดก่อนว่าให้พักหรือให้ไล่ออก
อ๋อ ครับผมนั่นแหละผมว่า อืมแต่เขาไม่มีลายลักษณ์อักษรอะไรคือว่าแล้วเขาก็บอกมาไปทำงานแล้วเขาก็บอกมาเมื่อวานตอนเย็นบอกว่าให้พักงานก่อนอย่างเงี้ย
อ่าก็ลองไปอีกวันหนึ่งที่วันนี้ถ้าเขาบอกไม่ต้องมาทำงานเราก็ไปร้องกรมแรงงานว่าเขาให้เราออก
ค่ะ
อืมแต่ว่าเนี่ยไปเมื่อเช้าที่โทรไปเขาก็บอกเขาไม่ให้ไปทำงานนะเขาบอกให้พักงานก่อน
หรือว่า ค่ะ คุณบุญคุณบุญรอดคะ
เราต้องไปเพื่อให้เขาไล่ออกไง
อ๋อ
ถ้าเป็นกรณี
เข้าใจไหม
กรณีที่ว่า เอ๊ะ เป็นบรรจุเป็นพนักงานประจำของโรงเรียนเลยหรือเปล่าคะ หรือว่า
ใช่ใช่ครับเป็นพนักงานประจำเลยครับ
อ๋อ เป็นเป็นพนักงานประจำเลยใช่ไหมคะ
ทำมากี่ปี
มี
ไม่ใช่รายวันใช่ไหมคะ
แล้วเนี่ย ทำมากี่ปีแล้ว
แต่ แล้วตอนนี้นะแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งนะฮะใน
ทำ
ค่ะ
ตรงเนี้ย คือหนึ่งทำงานแปดโมงเช้านะครับ
ค่ะ
เออ
เลิกห้าโมงครึ่ง
ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรทำมากี่ปีแล้ว
เออ ตอนนี้ก็ทำมาสองปีกว่าครับ
สองปีกว่าถ้า
อืม
คือไปแล้วให้เขาบอกว่าเขาไล่ออกเขาต้องบอกว่าเขาไล่ออกถ้าเขาไล่ออกปั๊บหรือให้ออกปั๊บเราก็ไปร้องพนักงานแรงงานหรือผู้ตรวจการแรงงานอยู่จังหวัดอะไรล่ะเนี่ย
อยู่ที่จันทร์เนี่ยฮะ
จันทบุรีก็ไปสำนักงานแรงงานจังหวัด
ค่ะ
ครับ
จันทบุรีเลย
ครับผมแต่คือว่าอย่างเนี้ยอย่างกรณีก็จะสั่งมาพักงานโดยเราไม่มีความผิดนี้ได้ไหม
ก็มันไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับพักงานผมถึงบอกไงอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปฟังคำพูดว่าพักหรือออก ไปเพื่อเขาบอกว่าไม่ต้องมาทำถ้าไม่ต้องมาทำแสดงว่าเขาไล่ออกคุณไปสับสนในคำว่าพักและผัวมันบอกว่าให้ออก
อืม อืม ใช่ครับ
มันก็จะยุ่งไงไม่พักก็ไม่รู้พักทำไมถ้า
อืม ค่ะ
ใช่
ก็ต้องไป
เขาเขาบอกกับแฟนอย่างนี้นะ
ไปเขาจ่ายเงินเดือนหรือเปล่า
ไออาจารย์ครับเขาบอกว่าลองพักงานที่สักเดือนหนึ่งว่าผมเนี่ยตัวผมเนี่ยเลี้ยงได้ไหมเขาว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่แล้วก็จะไปไปให้เขาไล่ออกกันไปเพื่อให้บอกว่าเขาไล่ออกก็เราก็ไปร้องพนักงานแรงงานเพราะณขณะนี้ผมไม่รู้ว่ามันพักหรือมันให้ออก
อืม ใช่เพราะว่าผัวบอกให้ออกแต่แฟนบอกให้พัก
เข้าใจไหมล่ะ เออก็ไม่รู้ไงก็ไปเพื่อหาความชัดเจนตกลงจะให้พักหรือให้ออกแล้วก็เข้าไปที่ทำงานนี่แหละถ้าเขาบอกไม่ต้องมาไม่ต้องมาอีกแล้วนั่นหมายความว่า
ค่ะ
เออ
เขาไล่ออกเราจะได้ไปที่สำนักงานแรงงานจังหวัดร้องขอความเป็นธรรมเรื่องของการให้ออกโดยไม่เป็นธรรมทำงานมาสองปียังไม่ถึงสามปีก็สามเท่าของเงินเดือนที่ต้องชดเชย
ค่ะ
อืม ก็แล้ว
นะ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วกรณีที่เขาว่าให้ทำงานที่ว่ากฎหมายให้ค่าแรงวันละสามร้อยนี่คือว่าเฉพาะวันที่ทำใช่ไหมครับ
เอ่อถูกต้อง
เฉพาะที่ที่เราทำไม่